สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะ สวัสดีวันหยุดอีกวันนะคะ ซึ่งเป็นวันสงกรานต์วันสุดท้ายของทุกท่านค่ะ ก็ อีกครั้งนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยค่ะ มีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านนะคะค่ะ ค่ะ เมื่อวานนี้คุณหมอก็ได้ไลน์มาถาม เรื่องแผลน้องบุญวาทนะคะ แม่น้อยก็ได้ส่งแผลไปทางไลน์ให้กับ โรงพยาบาลสัตว์ที่จังหวัดอุดรให้กับคุณหมอได้ดูนะคะ แผลน้องก็ดีขึ้นแล้ว เมื่อวานแม่น้อยก็ปล่อยน้องออกมาแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็คือครบ7วันพอดีค่ะ น้องก็แข็งแรงดีนะคะ อันนี้เรามาดูเด็กๆเด็กๆหยอกกันนะคะ น้องบุญโฮมแล้วก็พี่บุญทวีนะคะ โอ้โห ชอบเล่นกับน้องมากนะคะ พี่บุญทวีนะคะ จะชอบแกล้งน้องดู ดูนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ เขาก็จะหยอกกันประมาณนี้ค่ะ ถ้าหลังจากที่แบบว่าเขากินอาหารอิ่มอย่างนี้ได้นอนพักผ่อนสักพักนะคะ แม่น้อยแบบจะเข้าไปเล่นด้วยไปแบบ ไปถ่ายคลิป เผื่อว่าจะได้คลิปสวยๆ น่ารักน่ารักมาฝากทุกๆท่านค่ะ ก็อย่างนี้แหละค่ะ ก็ได้เห็นน้องดูน้องบุญทวีนะคะ กอดน้องบุญโฮมค่ะ คือน้องบุญโฮมเขาตัวอ้วนนะคะ ตัวอ้วนน่ารักมากเลย น่ากอดนะคะ น่ากอดมากค่ะ คือ มาณตอนนี้ก็จะเป็นน้องบุญเติมกับน้องบุญตานะคะ เริ่มจะอ้วนแล้วนะ เริ่มจะอ้วนแล้วนะคะ กินเก่งนะคะ กินเก่งค่ะ สองตัวเล็กๆนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ดูหยอก ดูน้องหงุดหงิดแล้วค่ะ น้องบุญโฮมหงุดหงิดแล้วค่ะ ดูพี่ก็ไม่ยอมนะคะ ชอบแกล้งน้องนะคะ พี่บุญทวีนะคะ พี่บุญทวีก็คือได้ชีวิตใหม่มา ก็รู้สึกว่าจะมีแต่แบบ อยากหยอกนะคะ อยากหยอกเพื่อน อยากหยอกน้อง แล้วก็หยอกรุนแรงนะคะ เนี่ยค่ะ ดูแกล้งน้องนะคะ <laughs> ดูค่ะ นี่คือช่วงเวลาที่เขาพักผ่อนนะคะ แม่น้อย ก็จะเข้าไปถ่ายคลิปเด็กๆนะคะ ช่วงเวลาเด็กๆพักผ่อนนอน มุมใครมุมมัน อันนี้จะเป็นพี่บุญหลายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้องบุญมานะคะ ช่วงที่เขาพักผ่อนในตอนกลางวันนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็ไม่มียอด ไถ่เงินให้กับเด็กๆนะคะ ก็หมดเกลี้ยงแล้ว เด็กๆก็น่าจะได้เล่นลูกบอลที่แม่น้อยทิ้งไว้ข้างในนะคะ เขี่ยไปเขี่ยมานะคะ เสียงดังเขี่ยไปเขี่ยมาค่ะ นะคะ ดูเขานอนแบบมีความสุขมากนะคะ เพราะการที่เขากินอิ่มแล้วนอน แล้วได้นอนหลับพักผ่อนอย่างมีความสุขนะคะ ก็เหมือนมนุษย์เรานะคะ ไม่มีอะไรที่คิด ที่กังวลมากมายก็จะกินหลับนอนหลับพักผ่อนแล้วก็จะทำให้อ้วนนะคะ อันนี้จะเป็นน้องบุญชูนะคะ ก็ตัวหล่อใหญ่มากนะคะ อันนี้ก็กินอิ่มก็จะมาดู ก็จะมีเสียงเพลงที่เด็กๆข้างบ้านเล่นสงกรานต์นะคะ เสียงดังมากสองข้างเลยนะคะ เด็กๆก็จะนี่แหละค่ะ มานั่งมาชมนะคะ มานั่งมาชมได้ยินเสียงเพลงก็สนุกนะคะ เด็กๆก็ไม่เหงาค่ะ ไม่เหงาวันนี้น้องบุญตานะคะ กินอิ่มแล้วบุญตา เนี่ยกำลังอ้วนนะคะ น้องบุญตากำลังอ้วนค่ะ กำลังน่ารักน่ารักนะคะ วันนี้แม่น้อยก็ไม่ได้ไปไหนค่ะ ก็อยู่กับเด็กๆเหมือนเดิมนะคะ เล่นเล่นเล่นกับเด็กๆเหมือนเดิมค่ะ ช่วงบ่ายๆหน่อยก็จะไปถ่ายคลิปนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ